างขวาง ชื่อเสียงของสามเณรกำปั่นดังกระฉ่อนเลื่องลือไปทั่ว เส้นทางจากสายธรรมสู่การเป็นนักอนุรักษ์เพลงพื้นบ้าน
จะขอไหว้องค์สมเด็จ
ด้วยวัยอายุ สิบเก้าปี
พระศาสดาพระองค์ทรง
พรรษาที่แปด ของสามเณรกำปั่น
เทศนา
บนเส้นทางความสำเร็จของนักบุญ สามเณรกำปั่นจึงลาสิกขาบทเพื่อเตรียมตัวอุปสมบท
อย่างพิสดารนา ตัวกระผมนี่หรือชื่อว่านายกำปั่นขอบคุณเจ้าภาพนักหนาที่หามานี่แสดง
เป็นพระภิกษุในพระศาสนา ตามประสงค์ เวลาหนึ่งถึงสองเดือน แห่งการรอการถวายตัวเป็นพระภิกษุในพระศาสนา
กำปั่นอยู่บ้านแทนติดเด่นบ้านตลาดอยู่เคยไปใครจะอาจไปพูดหาพ่อตาแรง
ช่างเป็นเวลาแห่งการพลิกผันชะตาชีวิต ของนักบุญกำปั่นเป็นอย่างยิ่ง
หาพ่อตาแรงถ้าพูดหาพ่อตาแรงเดี๋ยวจะเป็นตารุก
ในช่วงที่ลาสิกขาจากสามเณรนั้น พี่ชายคือ
ตา รานะ
นายกำดัดบ้านแท่น
โอชาวนาหลานตาไก่คือห่างไทย
และพี่สาวคือนางบุญนาคบ้านแท่นซึ่งเป็นหมอเพลงโคราชกำลังมีชื่อเสียง
ไทยตะกาหมู่บ้านยังขาดการพัฒนาไม่มีแสงไฟต้องใช้ตะเกียง
ตื่นเช้าตรู่ ทั้งคู่จะท่องกลอนเพลงโคราช
ฉันเป็นลม
ด้วยสำเนียงอันไพเราะ
หินซาก็มีจะลม
เนื้อหาของกลอนเพลงแต่ละกลอน
คม
ซาบซึ้งและกินใจ
มัน
วันแล้ววันเล่าที่เสียงเพลงของพี่สาวและพี่ชายดังกรอกหูทุกวัน ทำให้เกิดความรักในเสียงเพลง และอยากจะฝึกหัดไว้เป็นอาชีพ
ถ้าแม่นใครให้รักฉันก็ต้องรับรัก
สิ่งสำคัญคือ อยากจะสืบต่อจากพี่สาวและพี่ชาย
คนบ้านนกถูกฟัก
หากเขาไม่มีชีวิตอยู่ในโลก กลอนเพลงโคราช
รับราง
ที่เป็นวัตถุดิบที่อยู่ในสมองของเขา
มันนกเขามีสามไข่ฉันดีใจลายสำคัญมาเยี่ยมเราชาวโคราชผมขอประกาศรับรอง
ก็จะถูกเผาทิ้งกับเปลวไฟบนเชิงตะกอน หากไม่รีบสืบทอดเอาไว้ คงน่าเสียดาย จริงอย่างที่คิด
แม่ทัดมอนสีมัดมาเยี่ยมราชสีมาผลไม้อยู่ในป่าก็ยังมีมาสีมอง
เพียงไม่กี่ปี พี่ชายและพี่สาว ทั้งสอง ก็ลาลับโลกไป พี่ชายเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลว
มีมาสีมองอูเขากล่อมสีหมอแถมยังต้มอีกละมอ
พี่สาวตายเพราะอุบัติเหตุรถชน ยิ่งทำให้กำปั่นีบ้านแท่น
อีกส มวง
ยิ่งต้องเร่งเล่าเรียนเพลงโคราช
ใครอยากจะเจียน้ำจันตัวกำปั่น
จากสมุดที่พี่ชายและพี่สาวเขียนเอาไว้
จะนำจัดมาเยี่ยมสักคนเมื่อคนโคราชไม่จืดจางทางน้ำใจ
แม้จะเก่าคร่ำคร่าฉีกขาด ก็ยังต้องเก็บมาอ่าน
จะต้อนรับขับสู่ด้วยน้ำในตู
และท่องจำไว้ทุกชิ้น เสียง้คำสั่งสอนจากพี่สาวและพี่ชาย
ที่ซึมใส ถ้าใครได้ดื่ม
บอกและจำได้เสมอว่า
จะซึมซาบเย็นซึม
กลอนเพลงทุกกลอนที่ครูได้คิดได้แต่งเอาไว้ มีคุณค่ามหาศาล
รับพัดสู่ด้วยน้ำในตู
หากนับเป็นเงินนั้น เพลงกลอนเดียว้ราคาเป็นเงินถึงแสนบาท
ที่ซึมใส ถ้าใครได้
ด้วยเหตุนี้เอง
จะซึมซาบเย็นซึม
นายกำปั่นบ้านแท่น จึงทุ่มชีวิตจิตใจฝึกเพลงโคราชอย่างจริงจัง และขอตายไปกับกลอนเพลงโคราช
เออ